สวัสดีครับผม ช่องบ่าวไทลื้อเจอกันอีกแล้วนะครับ โอ้โห ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยนะครับ ได้น้ำปลาร้ามาสองขวดนะครับ พอดีว่ามันซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ลองรสชาติดูก่อนนะครับ ยี่ห้ออะไรเราไม่บอกนะครับ ซื้อที่เทสโก้มา แล้วก็ นี่ผมได้วัตถุดิบมานะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นกุ้งขาว แล้วก็จะเป็นหมึกกระตอยนะครับ ผมจะทำแนวรูปแบบคล้ายๆเหมือนยำ แต่ไม่ใช่ยำ วันนี้จะทำกุ้ง หมึกกระดอง แช่ปลาร้า แช่น้ำปลาร้า นะครับ กินกับน้ำเก๊กฮวยเย็นๆ น่าจะเข้ากันดีอยู่นะ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมจัดเตรียมอุปกรณ์นะครับ วัตถุดิบก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปแกะนะครับ นี่เดี๋ยวไปล้าง กินคนเดียวจะหมดไหมเนี่ย น่าจะไหวอยู่นะครับ เตรียมวัตถุดิบไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมึกกระตอยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปลวกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลวก แต่กุ้งเดี๋ยวผมจะทำเป็นสดๆเลยนะครับ กินกับผัก นะครับ แล้วก็จะทำน้ำจิ้มคล้ายๆเหมือนซีฟู้ด แต่ว่าจะมีส่วนผสมของ น้ำปลาร้าไปด้วยนะครับ ใส่ตะไคร้ด้วยนะครับ ใส่ หอมหัวใหญ่ด้วย ใส่มะเขือเทศด้วยนะครับ มีอะไรใส่ให้หมดเลย อุ้ยยุงก็เยอะ หมึกกระดองตัวไม่ใหญ่ หั่นครึ่งไปเลย นี่นะครับ นี่ปลาหมึก นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปลวกแล้วครับ กุ้งสดๆเลย ใส่เป็นตัวเลย กุ้งขาว เปลือกมันบาง แกะยาก แย่งได้มันแกะง่าย จริงแม่งยอกตึกเปลือกไปเลย บ้านเฮาอยู่บนดอย หากินยาก บ่ได้อยู่ใกล้ทะเล หงหางนี่กินยอกมันหมดเลย พริกขี้หนูเดี๋ยวจะใส่ทั้งหมดนี่เลยนะ เอามันแสบๆ เอามัน ขี้เอามันแสบก้นก็ได้ อืม ขี้ข้านเรียกกัน กินถึงเปลือกเห็นละ <laughs> ปีบ่าวโทรมาหาตะกี้ สีถ้าจะเมาละนะครับบัดนี้ถ้า ป้าคนเมาในคลิปนี่ก็บัดนี้ถือสาเนอะ <laughs> แกบอกว่าจะกลับดึกหน่อย พี่สาวก็เอานี่มาเฮ้อนี่เห็นมั้ยนี่ จิกกุง อืม นี่ร้อยสี่สิบบาท เอา ช่วยๆกันไปเด้อเอา นี่ ยำสปะหมูหูเนี่ยนี่ห้องบอกหูจะห้องยำอย่างนี้ ลวกปลาหมึกกระดองนะครับ ใส่ไปเลย สักสองนาทีใส่เลยใส่เลยนั่นแหละ กุ้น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 เลยกับพอแล้วนะ
หม้อลวกนี่เนาะ
อืม ปลาหมึกที่ลวกเมื่อกี้นะครับเอาไปสะดุ้งน้ำเย็นสักหน่อยนึงนะครับเพื่อความกรอบ วันนี้จะลองทดสอบนะครับลองทดสอบน้ำปลาร้านะครับ จะใส่สัก ช้อนครึ่ง นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ใส่อันนี้ไปเยอะแล้ว น้ำมะนาวเกลือกลัวมันจะเค็มเกิน นะครับกลัวมันจะเค็ม นี่นะครับสูตรผมผมจะใส่ตะไคร้หอมแขกหอมแดงด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ <laughs>
ปรุงคือ
นี่นะครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อ่า นี่เลยเขาจะกินแบบ
หินปูนทราย
<coughs> ลูกทุ่ง นี่นะครับ กุ้งสดๆนะครับแล้วก็ปลาหมึกลวก
เออขอใกล้ๆเด้อ ขอใกล้ๆเนี่ย อันเต็มเต็ม เต็มตา
ขอลองปลาหมึกพอกันเถอะ นี่นะครับ จะออกส้มๆ ออกเปรี้ยวๆ เค็มๆ ลองกุ้งพอนะครับ ใส่ตะไคร้ไปด้วยแปลกประหลาดไปอย่าง <laughs> เออ แต่นี่หวาน ถ้าเป็นกุ้งนี่หวานจวก เป็นปลาหมึกจะเค็มนะครับ อ่า มาเด้อมาเด้อ อืม เป็นไร เหมือนเรื่องธุรกิจนักธุรกิจหลาย พี่เอ้ยเอาที่กรุงมาขายเฮ้อ ร้อยสี่สิบบาทบ่ฮู้กี่ตัวนี่ ว่าจะเอาไปให้ลูกบ่าว เมื่อได้มาหัว อาจจะเซ็ตป่อมันก่อน อืม ลองปลาหมึกลองปลาหมึกดูนะครับ ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า อืม
เบอร์โทรศัพท์อันของนปอเนี่ยก็เดี๋ยวนี้เยอะเป็นเครื่องใหม่มันหายหมดล่ะเดี๋ยวเมมใหม่
เสียงดังเหรอ
เดี๋ยวร้านนี้มันเงียบหมดแล้วเนี่ย ต้องกินตรงนี้
ได้ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวต้อง นัดกันมากินทุกวันละ เนาะ
อืม โอ้ล้ำบ่ล้ำโอ้
สุดยอด
จะหู
<laughs> อร่อยอร่อย
จะหู จะหูว่ากินได้ ก็ยำใส่ตะไคร้ก็ รสชาติเป็นเป็นอีกแบบนะกลิ่นมันหอม
อร่อยมากๆเลย
กลิ่นมันหอมตะไคร้ พี่เอาวาซาบิมาหน่อย เออนั่นแหละ
เอาหุ่นดังขึ้นมันกับวาซาบิ
เดี๋ยว นี่วาซาบิ
อืม
ชอบไหมใครชอบหรือเปล่ามีใครชอบไม่ชอบ
ออกจมูกเลย
มันจะตั้งขึ้นหูดังเลยนะ
ตั้งหุ่นดังเลย
นี่เอาใส่นี่ไปเลย ฮ่า
อันนี้มันนั่งอยู่บ่ลูก
แมวก็บ่ได้เขี่ยเข้าเตี่ยหมาก็บ่ได้เขี่ยเข้าเตี่ย
มาขึ้นนี่ไหลปอกันแม่ เอาลำไยเธอนำไปนะ
อืม นะนี่ใส่กินกับวาซาบิด้วยนี่นะฮะ อืม อืม อ่า อืม อ่ะน้ำตาเล็ด เหมาะได้ละ
แซ่บอีหลี
ไหนลองเอา หมึกกระดอง กับวาซาบิโอ้ ทั้งอีสานทั้งญี่ปุ่นนะครับนี่นะทั้งเหนือนะครับนี่นะ <laughs> ผสมผสานกันนี้ อืม อืม ยำสปะ
อร่อยมากๆเลย สุดยอด
สาวยอกแล้วกัน
สุดยอด อร่อยมากๆ
ยอกแล้วกัน
<laughs>
กินกัน
กดกดไลค์กะกดไลค์ กดซับซับยังเหรอ
ซับสไครต์
ซับสไคร ซับสไคร
อร่อย
ก็ได้
ให้กับช่องบ่าวไทลื้อเนาะ
กดแชร์ เออแชร์ก็ได้ จะไปกดแจนะกดแชร์
มาใส่อย่างสักอย่าง
แชร์
อร่อยมากๆเลย
แชร์ไม่ได้
สุดยอด
ถ้าเจ๊พลอยว่าล้ำก็น่าจะล้ำเนาะ
สุดยอด
ห้ามจุกันนะ
จะเอาเข้าก็ฮะจะเอาเข้านึ่งก็
ล้ำกะล้ำกะ เมา
เออเมาก็แล้วแต่กินเนี่ย
เมามาแล้ว
ผมก็ บวุดมาเอาแล้วนะเขามาซาวุด
เมาขอบคุณจ้า
คนนั้นมาอินดูมันเลยมันเตี้ยวมาหันนะเตี้ยวมา
แต่มันไปเอาลำไยเนาะ
เตี้ยวมาหันใช่ปะ
สุดยอดเลยน้องชาย
ซื้อกับเขา
อร่อยมากๆเลย
ซื้อกับเขา ไปก็บ่เห็น มันน่าจะไปจะได้ไปไปมา
อืม แจบ้านไปเถอะใจมันก็
กุ้งกับวาซาบิ น้ำปลาร้า ไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้อะไรเป็นอะไร <laughs> กุ้งกับหวาน วาซาบิก็คืน เดี๋ยวพี่สาวผมจะเอามาสมทบแหม ชอบก็บ่ดีลืมกดไลค์กดแชร์นะครับง่ายๆ ทางบ้านผมมันเขียม อาหารทะเลเหมือนนั้น พอดีวันนี้วันอังคารเนาะ ที่ตลาดนัดบ้านผมนี่เปิ้นจะมีมาขาย ก็เลยจัดเมนูให้สักหน่อย บ่น้อยอะถาดหลวงเลย <laughs> กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันครับผม